สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี ไอ้หนุ่มตีจากแดนแผ่นดินใหญ่ บุกเมืองบุรีรัมย์ SANY SY สองร้อย C คันนี้สามพัน อ่าพันกว่าชั่วโมงพี่น้องโทษที มารับงานชั่วโมงงานเคลียริ่ง จะขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้านครับ โอ้ช่วงล่างปึกเหมือนกัน SANY SY สองร้อย C ตัวนี้หรือว่าใช้เทรลเลอร์โปรเฟีย เป็น EH เจ็ดร้อย แต่วางหัวโปรเฟียครับ น่าจะเป็น KT ตีไปเลยพี่น้องรถขุดขนาด ยี่สิบ ตัน นะครับ ช่วงล่างไบเทค แปดสิบ เซน roller เจ็ดตัวกาดข้างละสอง อ๋อกาดกาดหมายถึงสอง <laughs> กาดข้างละตัวนะรวมกันเป็นสอง carrier สองตัว กดแล้วครับ กดแล้วพี่น้อง <laughs> อ๋อ โอ้น้ำหนักเยอะนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบตัน ซี เอ็ม ห้าสิบ นะครับมิตซูบิชิ สี่สูบเทอร์โบความมันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้าครับ กระบอกสีดำ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี นิ่มๆครับ ค่าตัวปัจจุบัน SY สองร้อย C อยู่ที่ สามล้านเก้าหมื่นนะครับเงินสด บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมใน เสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก จะย้ายกลับครับมารับงานชั่วโมง โอ้ สองเพลาครับสำหรับ อี เอช เจ็ดร้อยหรือว่า เค ที คันนี้ เดี๋ยวจะย้ายไปใกล้ๆไปลงครับ อ่ะถึงที่ลงแล้วพี่น้อง ไอ้หนุ่มตี โอ้นี่วางโปรเฟีย อ่า อี เอช เจ็ดร้อยนะครับ โอ้ ไม่ต้องมีคนเฝ้าเลย ไม่ต้องมีเบรกพี่น้องไม่ต้องเบรก เค ที สองเพลา แต่วางหัวโปรเฟียตัวนี้น่าจะเจ็ดหมื่นครับหัวหล่อมาก อ่ะ ช่วงล่างใหญ่ครับ วางหัวก็ที่แต่วาง เอส เจ็ดร้อยก็งามเนี่ยแท้ เอส วาย สองร้อยสี่ ค่อยๆลงครับ โอ้พัน แปดน็อต สามใบพัดอีก นี่ใส่เกียร์ว่างนะครับ ไม่มีคนอยู่ข้างบน โอเคครับ โอ้ เหล็กดีครับเหล็กดีหนาปึ๊กเลย นอนได้ครับ สำหรับโปรเฟียคันนี้ แต่ว่าโปรเฟียเฉพาะหัว อ่ะเดินเข้าบ้านครับ ซี เอ็ม ห้าสิบ มิซูบิชิ ปัจจุบันน่าจะ ส่งหรือว่าให้ผ่อนถึงหกสิบเดือนนะครับ โปรมาใหม่ สองร้อยสี่ ก็เดินเข้าบ้านตรงนี้ไม่เป็นไรพี่น้องเพราะว่า แท็กนั้นดินเยอะครับ ถนนไม่ไม่เสียหายอะไรครับปกติ รุ่นนี้ประหยัดเชื้อเพลิงปั๊ม เค สาม วี นะครับ เครื่องยนต์มิตซูบิชิตัวเดินคายาบ้า แตกต่างกับ เอ ซี อี ยังไง เอ ซี อี ช่วงล่างก็จะยาวนะครับเครื่องยนต์เหมือนกันแต่ว่าปั๊ม เค เจ็ด กับ เค สาม จอทัชสกรีนเหมือนกัน โอ้เขามีที่จอด รถขุดส่วนใหญ่ก็จะจอด อ่า ตาก ตากแดดตากลมเหมือนกันนะครับ พันกว่าชั่วโมง โอ้ ยังเฟี้ยวอยู่ครับยังรออยู่ <laughs> เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยแผ่นเหล็ก สองเฉกนะครับ อ่ะ สงสัยจะล้างครับ <laughs> ตรงตะแกรงข้างหน้ากระจกก็จะ แถมให้นะครับโอ้ที่พักรองเท้าก็สร้างขึ้นเอง ล่างบ่ สนใจซานี่ก็ ดูแลโดยซานี่ไทยยนต์นะครับ จัดให้ สองร้อยสี่ สองหนึ่งห้า Super เอ ซี อี มีหมดครับ หรือว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอาไปทำธุรกิจดิน นะครับนี่ก็ออกมารับจ้างทั่วไปอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ